ดูมวยสด ช่องเจ็ดถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินีโปรแกรมมวยวันศุกร์ที่วันที่ เก้า มิถุนายน หกหก ดูมวยสด ช่องเจ็ดถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินีโปรแกรมมวยวันศุกร์ที่วันที่ เก้า มิถุนายน หกหก ดูมวยสด ติดตามการถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินีวันศุกร์ที่วันที่ เก้า มิถุนายน หกหก มีขึ้นชกทั้งหมดด้วยกัน สี่ คู่ คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย โดยมวยคู่เอกวันศุกร์ที่วันที่ เก้า มิถุนายน หกหก คือ เพชรสุขุมวิทบอยบางนา จะทำการขึ้นชกกับน้องใหม่ เจ้าเสือใหญ่สอ เดชพันธ์ มวยเข่าลอยอันตรายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเมืองหลวง ที่คึกจัดพร้อมขอดับซ่ารุ่นพี่ให้ได้ ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ขณะที่มวยคู่รองก็น่าดูไม่แพ้กัน เพราะเป็นการพบกันระหว่างยอดกฤษดาสอ สมหมาย วัย สามสิบเอ็ด ปี จากเมืองโคราช ขึ้นชกกับเทพทักษิณศาสตราจารย์สอนสิงห์ วัย ยี่สิบหก ปีจากกระบี่พิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ส่วนคู่เด่นฝั่งอินเตอร์ ยอด ไอ คิว พี เค แสนชัย วัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบุรีรัมย์ขึ้นชกกับ มาฟลุต ตูปิเยฟ ที่อายุมากกว่าอยู่ถึง สิบเอ็ด ปีรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ ที่คราวนี้ประกาศเลยว่าชัยชนะต้องเป็นของคนไทย นอกจากนั้นยังมีการดวลบู๊ของสองสาวไทย คือ กัจจังแฟร์เทค เปิดหน้าชนกับน้องนุก มกชชัยภูมิ ขณะที่เสือแบล็กทอ พราน สี่สิบเก้า มวยแกร่งที่เคยโชว์ทีเด็ดชนะน็อก ฟาบิโอเรอิตมาได้ พร้อมเปิดตัวขอแก้มือคู่ปรับเก่า ธนูเงิน เอฟ เอ กรุ๊ป ที่เคยเจอกันและแพ้คะแนนมาก่อนหน้านี้ จองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ ช่องทางถ่ายทอดสด รับชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที watch dot onfc dot com บางประเทศ และ Facebook and YouTube วัน บางประเทศ มากกว่ามากกว่ามากกว่าลิงก์ดูมวยสดวันนี้น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีกัจจังแฟร์เทคพบน้องนุกมกชชัยภูมิ คลิกดูถ่ายทอดสด คลิกดูถ่ายทอดสด ยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยพบมาฟลุตตูปิเยฟ คลิกดูถ่ายทอดสด คลิกดูถ่ายทอดสด ยอดกฤษดาสอ สมหมายพบเทพทักษิณศาสตราจารย์สอนสิงห์ คลิกดูถ่ายทอดสด คลิกดูถ่ายทอดสด เพชรสุขุมวิทบอยบางนาพบเจ้าเสือใหญ่สอ เดชพันธ์ คลิกดูถ่ายทอดสด คลิกดูถ่ายทอดสด